อัตราเงินเฟ้อ ห้าจุดเจ็ดสาม เดี๋ยวมันมีประกาศใหม่หรือเปล่า อันนี้ประกาศ
อันนี้น่าจะวันนี้แหละ
อันนี้ อันนี้ล่าสุดครับ การวันนี้
ใช่
ใช่
เลยครับ
รู้สึกเหมือนจะมีประกาศไม่กี่ชั่วโมงก่อน อันนี้ล่าสุดแล้วใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ ก็ ก็อย่างเหมือนกับที่พี่แม็กพี่เอพูดไปนะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยเราอัตราเงินเฟ้อเนี่ยสูงแบบ ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วเรารออยู่เฉยๆรอเงินเดือนขึ้นหรือแบบอยู่เฉยๆรอเงินฝากอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยถือว่าเรียกว่าเสี่ยงที่สุดนะครับ ทีนี้ครับเมื่อกี้เห็นพี่เอพูดถึงเรื่องการกระจายการลงทุนเนี่ยครับพี่เอพอจะเหมือนกับเอ่อแนะนำให้ฟังได้ไหมครับว่าว่าเราเนี่ยสามารถเหมือนกับกระจายการลงทุนเนี่ยจากแบบว่าเงินที่เราฝากธนาคารเนี่ยเราแพ้เงินเฟ้อเนี่ยเราสามารถกับกระจายการลงทุนเนี่ยไปได้ในแนวทางไหนบ้างครับ
ผมอาจจะไม่ใช่ expert นะในในเรื่องของทรัพย์สินอื่นแล้วกัน อันนี้อย่างอย่างที่บอกคือว่าแต่ละ sector แต่ละสินทรัพย์เนี่ยมันจะมี expert ของมันเองเนาะแต่ว่าในมุมของผมเนี่ยจริงๆย้อนกลับไปที่แม็กพี่พี่แม็กพูดเลย คือเมื่อก่อนคนชอบบอกว่ามีคริปโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอละถูกไหมแต่ตอนนี้เราจะบอกว่าคริปโตเนี่ยมัน มัน influence มี influence มากกว่านั้นเยอะในมุมที่ว่าถ้าเราต้องการไม่ไม่ว่าจะชนะเงินเฟ้อหรือว่าต้องการที่จะทำให้ wealth เรามันแบบโตเติบโตขึ้นไปเนี่ยเราต้อง consider แบบตัวคริปโตเนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วใช่ไหมครับ by default คือในที่นี้หมายถึงว่าคือคริปโตเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดโดยรวมว่าเฮ้ยเราต้องไปซื้อบิตคอยน์หรือไปซื้อเหรียญแล้วให้มันแบบมันต้อง moon หรืออะไรแบบนี้นะแต่เราพูดถึงว่าเราจัด allocation ไปอยู่ในโลกคริปโตเลยด้วยซ้ำเพราะโลกคริปโตเองเนี่ยไม่ว่ามันจะสามารถหาเงินของมันเองได้จากการที่เราเอาไปวางตามที่ต่างๆไป staking อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยังสามารถซื้อเหรียญเก็งกำไรได้เหมือนกันแปลว่าช่องทางตรงนั้นน่ะมันจะมีรายได้ที่ตลาดอื่นอาจจะให้ไม่ได้หรือว่าอาจจะให้ได้แต่ความเสี่ยงต่างกันเนี่ยมีช่องทางตรงนั้นดังนั้นในมุมตรงนี้ความ flexible หรือความเปิดของของของตลาดตรงนี้มันทำให้เราสามารถ เอาง่ายๆนะคือวางเป็นผมมา positive มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อีกของ portfolio ผมมองว่าสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกด้วยซ้ำเพราะว่าเข้าไปในนั้นน่ะเราเองอาจจะไปถือสินทรัพย์ที่ดูเสี่ยงต่ำอย่าง Bitcoin ก็ได้หรือไปสิ่งที่สูงกว่าอย่างเช่นพวก altcoin ต่างๆจะเป็น Ethereum จะเป็นพวกอ่า blockchain อ่าคู่แข่ง Ethereum ต่างๆหรือจะเป็นเหรียญที่มาตามเทรนด์เหรียญเกมเหรียญ Metaverse อะไรพวกนี้ครับซึ่งพวกนี้ถ้าเรามองดูแล้วทุกอย่างมันดันไปอยู่ในคริปโตหมดเลยมันกลายเป็นว่าโลกใหม่หรือว่าคล้ายๆหุ้นสมัยใหม่เนี่ยมันไปสร้าง value ที่อยู่ในโลกนี้หมายความว่าพอ sector มันมันมันกระจายตัวมากขึ้นเนี่ยไอ้เปอร์เซ็นต์ที่เราบอกว่าเมื่อก่อนลงคริปโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเพราะมันมีแค่บิตคอยน์ไง มันมีแค่ความรู้สึกแค่ว่าทองทองคำดิจิทัลเนี่ยมันก็เลยมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่วันวันถัดมามันบอกว่าเฮ้ยเรามีเว็บสามนะเรามีแบบ financial infrastructure หรือแบบการเงินเนี่ยมันย้ายไปอยู่ในโลกคริปโตเหมือนกันใช่ไหมเรามีเกมที่ย้ายไปอยู่เหมือนกันมีโซเชียลต่างๆเนี่ยอ่าแพลตฟอร์มเนี่ยที่ย้ายไปอยู่เหมือนกันกลายเป็นว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันถูกขยายไปตามใช่ไหมมันทำให้ภาพของโลกคริปโตเนี่ยมันใหญ่ไปมากกว่าแค่แบบ Bitcoin หรือ argument ที่คนชอบพูดกันเรื่องว่า Bitcoin เป็นทองคำดิจิทัลจริงหรือไม่หรือจะเป็นเงินจริงหรือไม่มันมันไปเกินอันนั้นไปสักพักละใช่ไหมดังนั้นการจัด portfolio ล่ะครับในมุมผมอะเนี่ยอย่างถ้าเกิดดูในดูดูดูในรูปก็ได้ก็คือคือเมื่อก่อนอะมัน อันนั้นน่ะน่าจะเห็นภาพกันอยู่แล้วแล้วคนก็ชอบแทรก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเนาะว่าเออเนี่ยคริปโตคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือคือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยคือผมมองส่วนตัวเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำอะไรได้มากกว่านั้นละกันนะครับแล้วถ้าเกิดเราเห็นอันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเรามองหุ้นน่ะคือเราเห็นอยู่แล้วว่ามันเหวี่ยงไม่ต่างกันที่ผ่านมาใช่ไหมคือข่าวสารคือกลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็นสงคราม information นะครับ information ไหนมาปุ๊บมันกระทบ คือหุ้นก็ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันคริปโตก็ไม่ต่างกันเผลอๆอ่าการ bounce การอะไรเนี่ยมันอาจจะตัว Bitcoin นะไม่ได้พูดถึงตัวตัวเล็กๆอื่นๆอย่างเงี้ยอาจจะลงขึ้นลงอ่ะน้อยมากกว่าหุ้นด้วยซ้ำแต่ว่าแน่นอนว่าพวกคริปโตตัวที่เล็กลงเนี่ยมันก็จะเหวี่ยงเหมือนกับพวกหุ้นตัวตัวที่เล็กๆตามกันมาครับเพราะฉะนั้นพอมองอย่างนี้แล้วปุ๊บเราแค่ต้องมองแหละว่าเรา bullish หรือ bearish แค่นั้นเองใช่ไหมคือถ้าเกิดเรามองว่าโอเคตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่แน่นอนว่าไม่ใช่ช่วงสงครามหรือว่าไม่ใช่ช่วงที่มันแบบมีมีสถานการณ์อะไรที่จะเกิดเงินฝืดอะไรขึ้นเนี่ยโอเคตอนนั้นน่ะเราอาจจะมองว่า เฮ้ยถ้าเกิดเราจะลงหุ้นเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าเราลงหุ้นสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าตอนนี้เราเรามองว่าตลาดกำลังจะเป็นขาขึ้นเราอาจจะแบ่งครึ่งนึงตรงนั้นน่ะมาลงคริปโตซึ่งผมมองว่าผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากในในมุมแบบนี้นะหรือเราอาจจะมีเก็บไว้เป็น Bitcoin ก็ได้ไว้สำหรับ bet ที่บอกว่าโอเคถ้าเกิดสมมุติแบบ Bitcoin จะเป็นทองคำดิจิทัลในอนาคตมันต้อง act เหมือนทองคำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้น่าเอาเงินไปวางเหมือนกันก็แล้วแล้วแต่ละครับแต่ว่า point ก็คือว่าจะสังเกตได้ว่าคริปโตเนี่ย space ของมันใหญ่มากกว่าเดิมเยอะแล้วมันทำให้ sector ต่างๆมันถูกอัดเข้าไปในนั้นทำให้ allocation เนี่ยใน portfolio อ่ะผมมองว่ามันจะใหญ่มากกว่าที่คนคิดมากโดยเฉพาะอีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ยมันจะ cover พวกบริษัททั้งหลายแหล่เนี่ยแหละมันจะถูกย้ายมาอยู่ในนี้เยอะมากๆจนแบบเราอาจจะมองคริปโตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยด้วยซ้ำครับ
จริงเหมือนที่พี่เอบอกเลยนะครับว่าเพราะว่าเหมือนแบบสมัยก่อนนะครับเราอาจจะคิดว่า
เห็นด้วย
Bitcoin เนี่ยเป็นทองดิจิตอลเราก็อาจจะแบ่งแค่แบบทองไปลงทุนใน Bitcoin แต่พอมันเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีเหมือนกับเว็บสามเราก็อาจจะเหมือนกับเราอาจจะเคยลงทุนแบบ Tech Stock เนาะในตลาดแบบดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงพวกเว็บสองแล้วก็อาจจะเปลี่ยนจากเว็บสองมาลงเว็บสามหรือเราเคยลงทุนในบริษัทหุ้นที่เป็นหุ้นเกมแล้วก็เอ้ยเปลี่ยนจากการลงทุนหุ้นเกมเนี่ยมาเป็นลงทุนหุ้นใน GameFi นะครับมันก็เหมือนกับมีหลาย sector เนี่ยมากขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถเหมือนกับ asset allocation ได้มากขึ้น แล้วในส่วนตัวของพี่แม็กเนี่ยปัจจุบันเหมือนกับพี่แม็กเนี่ยลงทุนคริปโตอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นี้ครับ
ตอนนี้ไม่กล้าพูดเลยมันเยอะเกินกว่าเกินกว่าที่ควรจะเป็นเยอะ แต่ว่ามันแล้วแต่ช่วงแหละก็คืออย่างช่วงฟาร์มเดือดเดือดมันก็มันก็ทุกคนก็โลภอะเนาะก็แล้วแต่แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสเพียงแต่ว่าเมื่อกี้อยากจะเสริม A นิดนึงนะครับว่าอ่ามันมันง่ายเกินไปถ้าเราจะเหมาว่าคริปโตเสี่ยงกว่าหุ้นหรือหุ้นปลอดภัยกว่าคริปโตอย่างเงี้ยตอนนี้มันไม่ใช่ละเพราะว่ามันจริงๆมันก็คือ traditional asset versus digital asset ทั้งสองข้างอ่ะมันก็คือมีทั้งเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ทั้งทั้งคู่เลยเห็นด้วยกับ A ตรงนี้ก็คือเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูในเนื้อมันอีกทีว่าอันไหนเนี่ยที่มันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแล้วมาประกอบกันให้มันเห็นชัดและเหมาะสมแล้วก็อาจจะฝากทุกคนว่าจริงๆตอนที่รู้จักหานกับเอครั้งแรกเมื่อกี้นั่งนั่งฟังไปคิดไปถึงอดีตอะไรเงี้ย สามสี่ ปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างมามาช้าไปเพราะว่ามันมีคนมาเร็วพอสมควร แต่พอผ่านเวลากลายเป็นว่านะตอนนี้ โหตอนนั้นมันเร็วมากเลยว่ะ แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้อีกรอบหนึ่งอีกอีกเรื่อยๆก็คือถ้าเราไม่ได้เริ่มสักทีเราก็จะรู้สึกว่าเราเราช้าไปอยู่เสมอเพราะฉะนั้นมันจริงๆถ้านับจำนวนประชากรในโลกที่ลงทุนในตลาดทุนแล้ว เทียบกับประชากรที่ลงทุนในตลาด Digital Asset เนี่ยยังไง Digital Asset จำนวนมันน้อยกว่า Traditional Asset มหาศาลเพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าสายเกินไปในการเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆไม่ไม่ได้จำกัดเฉพาะคริปโตนะครับแต่ว่า เหมือนถ้าถ้าเป็นอาชีพนักลงทุนอ่ะมันก็คือต้องเปิดรับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไปทางไหนเราก็พยายามที่จะ หา curve ใหม่ๆในการที่ เมื่อกี้ที่บอกไปว่าได้รับ จริงๆคงไม่ใช่ความผลตอบแทนที่ดีที่สุดอะแต่ว่าเหมือนเหมาะสมที่สุดกับพอร์ตเราแล้วกันว่าทำยังไงให้มัน balance ให้ให้ดีที่สุดอยู่เสมอแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้หลายคนที่เป็นนักลงทุนรอบๆก็ถามว่าช้าไปไหมนานไปไหมอะไรเงี้ย ก็ต้องตอบเหมือนเหมือนกับที่เมื่อกี้หานพูดว่าระยะสั้นมันมันไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่ามันจะเป็นการ เดาเป็นการดูดวงเป็นการอะไรเงี้ยฟันธง แทงหวยซะส่วนใหญ่แต่ถ้าระยะที่มันยาวขึ้นเรื่อยๆภาพมันก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องถามว่าเราเราพร้อมที่จะ ลงทุนระยะยาวมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ก็น่าจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนพอร์ตการลงทุนของทุกคนได้เยอะเลยครับ
คิดถึงตอนที่ผมนั่งกับพี่แม็กที่ Bitcoin Center นะตอนนั้น Bitcoin ราคาประมาณ สองแสน แล้วเราก็คิดประมาณว่าเอ้ยปลายปีมันจะถึง สามแสน ไหมนะ สรุปกว่าจะถึง สามแสน จริงๆมันอีกสองปีถัด
ใช่ใช่แบบโหมันมันเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะแล้วก็รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ตลอดไม่งั้นรู้งี้ก็คงแบบเหมือนแบบซื้อมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเนี่ยแหละมันเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอก็ก็อยู่ที่ว่าเราทนได้มากน้อยแค่ไหน
จริงครับ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้จริงๆครับ ก็เอ้ยมีนักลงทุนแบบ Merkle Capital เนี่ยหลายคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยแบบเสียดายอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนเดือนที่แล้วเนี่ยหลายๆคนรู้สึกว่าเนี่ยเป็นช่วงเหมือนกับตลาดหมีเนาะแล้วก็แบบว่าไม่ไม่กล้าที่จะลงทุนกัน แต่ทุกคนตอนนี้บอกว่ารู้งี้หมดเลย เพราะว่าในเหมือนกับเดือนที่ผ่านมาครับถึงแม้ว่าเออตลาดเนี่ยมันจะเป็นตลาดหมีแต่ว่าเออคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหลายๆตัวที่เราเหมือนกับคัดเลือกเข้ามาครับผมก็มีการปรับตัวที่ดีก็จะเห็นว่าผลตอบแทนเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอย่าง M Blockchain เนี่ยก็ไปถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ M Large Cap เนี่ยถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทางพี่คิมของเรานะครับ ซี ไอ โอ ของ Merkle Capital เนี่ยได้จัดพอร์ตมานะครับว่าสำหรับเนี่ยนักลงทุนเนี่ยที่อยากจะเหมือนกับเริ่มลงทุนเนี่ยใน Merkle Capital เนี่ยพี่คิมก็แนะนำ Asset Allocation เนี่ยอ่า Bitcoin ไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ M Blockchain เนี่ยไว้ที่เหมือนกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่คิมเขามองถึงว่าตอนนี้เนี่ยใน sector หนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างเหมือนกับเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเหรียญ layer หนึ่งอย่างเช่นเหมือนกับอ่า เอ แวค Luna อะไรเงี้ยครับผมที่เข้ามาเนี่ยกำลังแข่งขันกับตัว Ethereum อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มี M Large Cap แล้วก็มี sector ในส่วนของเหมือนกับ Metaverse นะครับ ก็สำหรับเหมือนกับนักลงทุนนะครับผมที่สนใจเนี่ยอยากจะลงทุนกับ Merkle Capital นะครับผมผ่านทาง Stock Radar เนี่ยก็ลงทุนครบ สองแสน บาทนะครับผมก็รับเสื้อยืด CryptoMine จำนวนหนึ่งตัวเลือกสีไหนก็ได้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับเสื้อ CryptoMine นะครับที่ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็มีเสื้ออีกสองแบบก็คือเสื้อสีขาวกับเสื้อสีดำนะครับแล้วสำหรับนักลงทุนเนี่ยที่ลงทุนเนี่ยครบ ห้าแสน บาทนะครับก็จะรับฟรี CryptoMine Research Investment Outlook Print Edition นะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเหมือนกับ Research แบบหนึ่งร้อยหกสิบกว่าหน้านะครับผมที่จะทำโดยโดยทางพี่หานะครับผมก็เป็น Research ที่ที่เรียกว่าเป็นเหมือน Outlook ครบทั้งเรื่องเหมือนกับอ่า Cryptocurrency ในปีที่ผ่านมานะครับทั้งเทรนด์ที่เป็น Metaverse เทรนด์ GameFi แล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะครับผมแล้วก็มีได้รับเหมือนกับตุ๊กตานะครับผมจากเหมือนกับ Radar Man นะครับผมสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนผ่านทางเว็บไซต์ Stock Radar นะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็สามารถเหมือนกับสแกน คิว อาร์ Code มามาได้ในในสไลด์ที่เปิดอยู่ในรายการเลยนะครับพี่พี่หานพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับผมว่าไอ้ตัว Research เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบหน้าเนี่ยอันมีนักทำไมเหมือนกับเราถึงควรอ่านแล้วมันมีเนื้อหาอะไรเด่นๆบ้างครับ
เออโอเค ไอจริงๆ research ร้อยหกสิบหน้าเนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากตอนจริงๆไม่ใช่ว่าแรงบันดาลใจหรอกจะเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรก็ได้ ตอนที่เหมือนกับว่าในช่วงประมาณปลายปีสองพันปีปลายปีที่แล้วเนี่ยปกติทางนี้เราจะต้องทำ report ที่เหมือนกับว่าส่งให้ทางลูกค้า Merkle สรุปตลาดอยู่เรื่อยๆแล้วแล้วทีนี้พอมาถึงปลายปีเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่อยากให้ลูกน้องมานั่งอัดงานปลายปีเพราะว่าเราจะทำ report report สรุปในช่วงอ่ะใกล้ๆใกล้ๆวันส่งพอดีซึ่งมันจะไปชนกับวันหยุดเยอะเราก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะเราเปลี่ยนใหม่เรามาทำเป็น report ตัวใหญ่สรุปเรื่องราวทั้งปีกันเพราะว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจริงๆมันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากเมื่อเทียบกับตอนแบบปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาปี สอง พัน ยี่สิบเอ็ด แทบจะทั้งหมดเลย เราก็เลยตั้งใจเขียน report ที่จะสรุปเรื่องราวว่าเออเดิมทีตลาดคริปโตเนี่ยมันตั้งต้นมายังไง แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงใน step step บ้าง จริงๆมันก็สไตล์ผมสไตล์ผมที่เหมือนกับว่าแบบเน้นให้เข้าใจว่า narrative ของตลาดมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง นะฮะ
ครับผมก็เล่มนี้ก็ทุกๆคนก็สามารถเหมือนกับแบบว่าตอนนี้เราเรามีให้ดาวน์โหลดอีกทางหนึ่งนะครับผมก็คือทาง e-book ในตัวเว็บไซต์ของตัว research dot cryptomind dot group นะครับแล้วก็นักลงทุนทุกคนเนี่ยที่ลงทุนกับ Merkle Capital กับ StockRadars เนี่ยก็จะได้รับเหมือนกับมี bi-weekly report ด้วยให้ทุก สอง อาทิตย์นะครับผมผ่านทางอีเมล แล้วก็ถ้าลงทุนครบ ห้าแสน บาทก็จะได้รับเหมือนกับตัว print edition ด้วยนะครับทีนี้มีคำถามจากทางบ้านมาถามครับผมว่า ลง M-Meta ไปแล้วเราควรปรับเปลี่ยนอย่างไรหากยังไม่มีทุนมาลงเพิ่มตัวอื่นครับพี่เอ
ยังไงดี คือจริงๆตัว Metaverse จะสังเกตว่าตอนนี้มันจะแบบ lag ถ้าเทียบกับตัว Blockchain ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่จริงๆแล้วแบบเอ่อตัว Blockchain เป็นตัวที่เราแบบมองว่ามันน่าจะ bounce เนาะในตลาดที่เป็นแบบอ่าขาลงแล้วมันมีการ bounce ขึ้น ซึ่งถ้าเอาตามตรงอะครับตลาดตอนเนี้ยมันมันมันยังไม่ได้ bullish แบบในลักษณะที่ว่าเฮ้ยแบบมันจะขึ้นตามกันหมด แปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วอย่างตัวอย่าง M-Meta อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความเสี่ยงสูงอยู่ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันตัวตัวอื่นก็มีความเสี่ยงตามมาแค่ว่า อ่ากลยุทธ์ในการเล่นตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราเลือกอะไรที่มัน bounce แรงหรือว่าสมมุติตลาดร่วงปั๊บอะไรมันจะเด้งก่อนใช่ไหมครับคือเราเอาง่ายๆเล่นเล่นตอนตอน bounce เพราะฉะนั้นอาจจะ จริงๆถ้าถ้าถามว่าแนะนำอะไรนะครับยังไงเวลาตลาดขาขึ้นก่อนน่ะตัวที่จะนำนำกันไปก่อนนะก็คือแบบพวก large cap หรือว่าตัว blockchain เนี่ยจะนำก่อนอยู่แล้วแต่ถามว่าควรจะย้ายมาทั้งหมดเลยไหมอะไรเงี้ยผมก็มองว่าถ้ามองระยะยาวอะครับสุดท้ายอะเดี๋ยวมันก็ตามกันมาแล้วเราอาจจะสลับไปไม่ทันยังไงก็ควรจะมีอันนี้ก็เป็นที่มาของ allocation แล้วกันที่ทำไมถึงมันมีการจัด allocation ให้เหมาะสมใช่ไหมครับว่าโอเคมันไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมือนกับลงอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะมันต้องมีการกระจายเพราะว่าอ่าอย่าง allocation ตอนเนี้ยถ้าเรามองอะเราจะมองว่า ตลาด bounce เนี่ย โอเค Bitcoin กับพวกแบบ Blockchain เนี่ย large cap เนี่ยขึ้นก่อนแน่นอนเราถึง weight ตรงนี้เยอะมากในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าตลาดไปต่อแบบไปต่อสุดๆเลยนะยังไง Bitcoin ต้องกินตลาดไปก่อน dominant Bitcoin ต้องขึ้นก่อนอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ weight ของ Bitcoin จะอยู่สูงอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสมมุติตลาดมันแบบ Bitcoin ไปยืนที่ ห้าหมื่น กว่าอะไรแบบนี้แล้วแล้วเรามองว่าตลาดมันแบบสบายๆแล้วชิลๆแล้วเป็นเป็นขาขึ้นชัวร์ๆระดับหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยคราวเนี้ยเราจะแทบไม่ถือ Bitcoin เลยยังได้เลยก็คือเอาทั้งหมดเนี่ยไปลงจะเป็น Meta หรือเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในในจังหวะตอนเนี้ยถ้าถามผมถ้าให้แนะนำเนี่ยก็ยังเป็น weight ประมาณแบบที่ที่โชว์นะครับคือจริงๆแล้วมันควรจะไปอยู่คือถ้าทุกครั้งที่มันมี dip หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา expect ว่ามันจะมี bounce เนี่ยเราอาจจะขยับไปอยู่ที่ M Blockchain หรืออะไรพวกนี้บ้างผมว่าเป็นเป็นกลยุทธ์ที่อาจจะดีกว่านะครับในมุมนั้นครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะทิ้งแบบ Meta ทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วมันถือได้ใน portion เล็กๆครับ
แล้วถ้านักลงทุนมี
แต่ถ้าเกิดให้แนะแนะนำอย่างเดียวเลยนะ ถ้าต้องลงอย่างเดียวเลยอะ
ครับแนะนำลงลงอันไหนก่อนครับ
ถ้าเป็นส่วนตัวผมอะ ไม่ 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 Large Cap ก็ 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 ก็เนี่ย ก็ Blockchain เพราะว่าคือผมจะ bullish Blockchain มากกว่าอีก เพราะว่าในมุมมองที่ว่าตอนนี้ Ethereum แข็งมาก บวกกับ อ่า พวกเหรียญ Layer หนึ่ง อื่น ๆ เนี่ย มัน มัน มันแข็งแกร่งระดับหนึ่งเหมือนกัน ถ้านับตั้งแต่วันเนี้ยมันจะ bounce ขึ้นต่อเนี่ย
อี้ไม่
ไอ้เนี่ย
ถ้าเกิดสมมติถือบิตคอยน์ยังไงก็นอนหลับสบายใจ เออ
อา อันนี้แล้วแต่ว่าอยากจะนอนหลับสบายใจขนาดไหนนะครับอันนี้ แต่ถ้าหมายถึงถ้า ถ้า ถ้าเลือกลงอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดกระจายเนี่ยก็จะสบายใจกว่าแล้วกัน อา ครับผม
พี่แม็กพอเล่าประสบการณ์ให้ฟังได้ไหมครับว่าตอนที่พี่แม็กเนี่ยลงทุนกับ Merkle Capital เนี่ยพี่แม็กเลือกลงทุนในกลยุทธ์ไหนเป็นกลยุทธ์แรกอะครับ
อันนี้มันไม่ได้อยู่ในฝั่ง Merkle แล้วอะครับ มันข้ามไปอยู่ฝั่ง Elkrem แล้วอะ ก็เป็นกลยุทธ์นั้นแหละครับ ที่ที่ประเทศเราเขาไม่ต้องการ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่า เอ่ออันนี้มันควรพูดไหมเนี่ย ก็เนี่ยแหละ ผมว่าหลาย ๆ อันก็จริง ๆ น่าสนใจแล้วก็อย่างอย่างที่เอบอกก็คือยังไงตัวตัวที่เป็นบล็อกเชนเนี่ยมันก็ดูเป็น infra แหละจริง ๆ ก็ถ้ามองสมมติมองเหมือนกลยุทธ์หุ้นพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็คือเหมือน คล้ายๆกับโรงพวกโรงไฟฟ้า พวกน้ำประปา พวกอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่า feeling มันไม่ได้ไม่ได้ห่างขนาดนั้น เพียงแต่ว่าโลกโลกบล็อกเชนมันอาจจะโหดกว่าวิ่งเร็วกว่า แล้วก็ ต้องคอยตามข่าวดีๆว่าไอ้นี่ตีกับไอ้นั่นหรือยัง หรือว่าเฮ้ยใครมันดราม่าอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันมันต่างจากไอ้ของที่เราเคยรู้จักพอสมควร แต่ว่า thesis มันน่าจะไม่ได้ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นก็คือ อย่างเมื่อกี้เรียงตามความเสี่ยงเลยก็ก็ว่าได้ใช่ไหมครับที่ที่เอเคยบอกก็ อันนี้มันก็ผลสุดท้ายมันคือต้องกระจายครับไม่ไม่น่าจะมี ไม่มีการแบบเหมือนโฟกัสไปที่ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป มันก็อันนั้นมันเหมาะสำหรับเวลาเราเราเชี่ยวชาญแล้วเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อให้เชี่ยวชาญจริงๆ ถ้าพลาดมันก็ก็ยังเซ็งเลยครับ เพราะฉะนั้นกระจายไว้ก่อนอาจจะอาจจะได้ประโยชน์มากกว่า เพราะว่าจริงๆ สี่ห้า strategy บนบนการลงทุนคริปโตมันก็มันก็ค่อนข้าง cover พอสมควรแล้ว
ครับผมต้องขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยนะครับผมที่มาแชร์ประสบการณ์การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีให้พวกเราฟังนะครับผมก็พี่แม็กซ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบพวกเราติดตามกันกันมาในวงการหุ้นนะครับผมแล้วก็ดีใจเหมือนกับที่พี่แม็กซ์นะครับมาออกรายการในในวันนี้กับเรานะครับผมก็ขอขอบคุณเหมือนกับพี่พี่แม็กซ์มากเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ดีใจเหมือนกัน เหมือน reunion ไกลๆครับ ก็เดี๋ยวไว้ไว้มีโอกาสเดี๋ยวไว้อัปเดตกันเรื่อยๆครับผม
ไม่ไปเชียงใหม่เหรอครับ
ครับขอบคุณครับ
อะไรนะฮะ
ครับ
พี่แม็กไม่ไปเชียงใหม่เหรอครับ
ไปไม่ได้ฮะ เลี้ยงลูกฮะ
โอเคครับ
เดี๋ยวมีลูกแล้วจะเข้าใจฮะ มันยากมากในทุกอย่างครับ
ลูก
โอเค
ลูกพี่แม็กกี่ขวบแล้วนะครับตอนนี้
ขวบหนึ่งครับ
ขวบหนึ่งครับ
ขวบนิดๆครับผม กำลังมันนะฮะรับรองเดี๋ยวทุกคนจะ
ครับผม
มีความสุขนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับ ครับผม ขอบคุณพี่แม็กซ์มาก
ครับขอบคุณ
ครับ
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 ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ